สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ เราจะมาแรนดอมกันนะคะ ว่าคนที่อยู่ในใจคุณเนี่ยนะเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณบ้างนะคะ คนที่อยู่ในใจนะ คนที่อยู่ในใจของคุณณเวลานี้ปัจจุบันนี้นะคะเขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ หรือว่า มีข้อความอะไรที่เขาอยากจะส่ง ผ่านไพ่ทาโร่ของเรานะคะ มาดูลัคนาราศีของเขาหรือคุณนะคะ มาดูว่าตรงกับคนของคุณไหมนะคะ มี วันเกิดอะไรบ้างนะคะ ราศีอะไรบ้างนะ มีพฤษภกันนะคะ มังกร สิงห์ ธนู เมษนะคะ แล้วก็มีคนที่เกิดวันพุธ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันศุกร์ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวเลขแล้วก็ ชื่อเนาะ อักษรชื่อนะคะ คุณหรือเขานะ ที่เกี่ยวข้องกับชื่อสกุลอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวทีนี้นะคะ เราจะมา ดูว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณมีอะไรบ้างนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ ไพ่เหมือนสลับกัน มาค่ะ ข้อความจากเขาคนนั้นนะคะ ถึง คุณว่าอย่างไรบ้างคะ อะไร เหมือนเขาไม่กล้าที่จะติดต่อหาคุณด้วยนะคะ พลังงานของเขาขึ้นมาเนี่ย อยากติดต่อแต่ไม่กล้านะ อาจจะทำกับคุณไว้เยอะอะนะ ขึ้นไพ่10ดาบเลยเนี่ย คนที่อยู่ห่างไกลกันได้นะคะ คนคนนี้เหมือนมีการรอคอยนะ หรือเขาอาจจะรอคอยคุณให้ติดต่อไปแล้วคุณก็ไม่ติดต่อ แต่พลังงานที่เขาไม่กล้าติดต่อมาเนี่ยสูงมากนะ เพราะว่าเขาอาจจะเคยทำกับเพื่อนๆเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ ความสุข คุณคือความสุขของเขานะคะ คุณคือความสุขของเขา ณ เวลานี้เขาน่าจะเจ็บปวดแหละกับการที่ไม่มีคุณ เขาได้แต่รอนะคะ รอคอย เขาอยากมาง้อคุณนะคะ เขากลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขาด้วยนะคะ พลังงานขึ้นมาประมาณนั้น ขอไพ่ปิดก่อน แต่มีความรู้สึกว่า เขากำลังจะรวบรวมความกล้านะคะที่จะเข้าหาคุณ เพราะว่าคุณคือความสุขของเขาจริงๆนะคะตอนนี้คือ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะนกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลชาวต่างชาติได้นะคะ เขารู้สึกเสียดายเนาะพลังงานเหมือนเขาเสียดายความสัมพันธ์ที่มันเสียไปแล้วอะค่ะแล้วก็อยากกลับมานะคะนี่คือข้อความ ที่เขาอยากบอกคุณเนี่ยคุณยัง เป็นคนสำคัญสำหรับเขาแล้วก็เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะ1เหรียญ อยากได้รับโอกาสอะ1ดาบนะคะ เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณ เขายังมีแรงปรารถนากับคุณมากๆเลยนะ เนี่ย ช่วงที่ไม่มีคุณเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึก กับใครหรือว่าเขาไม่ได้ มีใครเข้ามา แทนที่คุณได้เลยนะคะเพราะว่าพลังงานไพ่เก้าถ้วยใบนี้ นกรู้สึกว่า เขาไม่สนใจ ถ้วยต่างๆหรือว่าใครที่เข้ามารายล้อมเขาไม่มีใครที่ เข้ามาทดแทนคุณได้อะเพราะว่าความสุขของเขาก็คือคุณนะคะเนี่ยพลังงานไพ่ใบนี้นะ คุณคือความสุขของเขา แต่ตอนนี้เขาไม่มีคุณแล้วนะคะประมาณนั้นนะคะ เหมือนไม่ได้คุยกันนะคะพลังงาน ดูเหมือนเศร้าๆนะคะใบหน้าของเขานะ การที่เขาไม่ได้พูดได้คุยกับคุณเนี่ยเขามีความรู้สึกเศร้าแล้วก็ เหมือนเขายังมองไปข้างหน้าไม่ได้นะคนคนนี้ นั่นหมายถึงว่า เขาอาจจะยัง ติดอยู่กับคุณนะคะไม่สามารถที่จะ move on ได้นะพลังงานไพ่ใบนี้คนไกลได้นะคะชาวต่างชาติได้นะ เนี่ย The Tower นะคะพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมายืนยันว่า เขาไม่สามารถที่จะ ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงได้นะ เขาอยู่คนเดียวไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ได้ คือโอเคแหละชีวิตเขาอาจจะมีอะไรมากมายนะคะที่เพียบพร้อมนะณเวลานี้แต่ ขาดคุณไง9เหรียญหัวกลับนะคะอยู่ไม่ได้นะคะตอนนี้ ทนไม่ไหวแล้วนะคะ จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ทนไม่ไหวแล้ว อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะสิ่งที่เขา เคยอดทนนะคะและพยายามที่จะไม่เข้าหาคุณเนี่ย ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เขาส่องคุณน่าดูนะคะแล้วก็ตอนนี้นะเหมือนเขาอาจจะหาทางออกหรือเขาคิดออกแล้วก็ได้นะคะพบทางสว่างเนาะ ว่าจะเข้าหาคุณยังไงนะเขากำลังจะติดต่อคุณมานะ รวบรวมความกล้าอยู่นะคะคนคนนี้แล้วจะเข้าหาคุณละนะกำลังตัดสินใจแล้วนะ ที่จะเข้าหาคุณ พลังงานพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะ เนี่ยเขากังวลเกี่ยวกับคุณมากมายนะคะคนคนนี้นะ อดรนทนไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ยคิดถึง คุณแหละนะคะช่วงวันเวลาที่คุณเคยมีร่วมกันนะคะคุณหรือเขาเนี่ยน่าจะแตกต่างกันในเรื่องของอายุนะคะหรือว่า ภาษาวัฒนธรรมศาสนาที่แตกต่างกัน เขาคิดถึงความอบอุ่นความอ่อนโยนของคุณ เวลาที่คุณอยู่ด้วยกันอ่ะเขาได้เป็นตัวเองนะคะเขารู้สึกปลอดภัย เนี่ย ดูสิคะ King of Swords ใบเนี้ยเครียดเลยนะคะ เครียดเลย เขาไม่สามารถที่จะเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกความปรารถนาของเขาได้อีกแล้วนะพลังงานไพ่ใบนี้นั่นหมายถึง การแบบปิดบังซ่อนเร้นแต่ทีเนี้ยหัวมันกลับนกรู้สึกว่าเขาไม่สามารถจริงๆคือก่อนหน้านี้น่าจะข่มใจไว้แหละนะคะข่มใจไว้พยายามที่จะ move on จากคุณก็ทำไม่ได้นะคะหรือว่าพยายามที่จะ ทำใจก็ทำไม่ได้ ทีเนี้ยนะข่มจิตข่มใจตัวเองไม่ได้ก็คือ ต้องเข้าหาคุณแล้วแหละนะคะ Justice อยากเคลียร์ใจอยากให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาไม่อยากให้คุณปิดกั้นเขาอะ เขาจะพยายามมากกว่าเดิมถ้าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่า ไม่เห็นเขาจะพยายาม อะไร กับเราเลยนะคะ เขาจะพยายามมากกว่าเดิมเขาจะเปลี่ยนแปลง เนี่ยเขาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในความรักของเขานะคะ การกลับมาครั้งนี้เขาเป็นคิงเหรียญเลยนะ คือ น่าเชื่อถือดูมั่นคง รักจริงนะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับราชการได้นะ หรือทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรานะคะ บัญชีหรือว่า เป็นนักกฎหมายก็ได้นะ The Star นะคะ การเยียวยานะ เดี๋ยวนกขอปิด การเยียวยา เขาอยากกลับมาซ่อมแซมนะคะ เยียวยาความสัมพันธ์นี้ เขายังรักคุณมาก ปรารถนาคุณมากๆนะคะ ตอนนี้เขาเศร้าใจละจะยังไงนะคะ เหมือนเขา จะทนไม่ไหวละนะ คนอีโก้สูงนะ เดวิลแรงปรารถนานะคะ คนคนนี้ตัดอกตัดใจจากคุณไม่ได้จริงๆนะคะ นกรู้สึกว่า เขามีแรงดึงดูดกับคุณสูงมากนะ เนี่ย เหมือนมีความรู้สึกคลั่งรักคุณด้วยนะ อยากบอกอะไร อยากเจอคุณ อยากมาหาคุณ อยากให้เรากลับมาดีกัน ความสุขของเขาตอนนี้ได้หายไปนะคะ คุณกลับมาเป็นความสุขของเขาอีกครั้งได้ไหม หกถ้วยรักต่างวัยได้นะ รักต่างวัย คนเก่าๆ คนที่เคยห่างหายจากคุณไปนะ คนคนนี้ เขาจะกลับมาง้อคุณ ไม่มีใครนะคะที่ ดีที่สุดเท่าคุณหรือเป็นคนที่ใช่ที่สุดเท่าคุณได้อีกแล้วนะคะ นี่คือข้อความจากเขานะ เขาอยากกลับมาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งอะ เขาไม่สามารถที่จะรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาได้เลยนะคะ จริงๆ แล้วเขาก็ไม่ได้เคยที่จะรู้สึกกับใครแบบนี้นะคะ ความรักที่ มันเต็มหัวใจอะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอะมันมากมายเหลือเกินนะคะ เป็น รักล้นใจนะคะ รักล้นใจ เขาคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้รักเขาแล้วหรือเปล่านะคะ เขายังอยากได้รับความรักจากคุณนะ เขาจะไม่มีกำแพงอะไรอีกแล้วนะคะ หรือถ้าเขามีความกลัวใดๆก็ตามเกี่ยวกับความรักอะ เขาจะไม่แล้วนะ เขาจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ เหมือนเขาพร้อมแล้วนะที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้เขาพร้อมที่จะเลือกเขาพร้อมที่จะชัดเจน The Wheel of Fortune นะคะเขาไม่รอเวลาอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะเขาจะเป็นคนกำหนดโชคชะตาความรักของเขาเอง พลังงานไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้คือ ผู้ชายคนนี้นะจับถ้วยหรือจับ ของในถ้วยนี้แล้วนั่นหมายถึงเขาพร้อมที่จะเลือกพร้อมที่จะชัดเจนแล้วนะคะ ในจิตใจของเขาเนี่ยมีการตัดสินใจเกิดขึ้นแล้วนะ การติดต่อสื่อสารเขาจะติดต่อคุณมานะคะ ควีนถือเหรียญ เขายังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะนกรู้สึกว่าคนคนนี้ อาจจะมีพลังงานของ เนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะถ้าคุณเชื่อในเรื่องแบบนี้นะ เป็นเนื้อคู่นะคะที่อาจจะต้องมีการ ห่างกันไปนะคะเพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็เติบโตนะกลับมาเจอกันในช่วงเวลาที่ สามารถที่จะรักหรือว่ารักษาความรักไว้ได้แล้วเท่านั้นนะคะ ก็คือจะต้องมีการ แยกกันไปก่อน แล้วก็กลับมาอีกครั้งนะ ก็คือเขาคนนี้แหละ เขาไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้นะคะ เขานอนไม่หลับ เขาคิดถึงแต่เรื่องของคุณน่ะ ไม่สามารถนะคะไม่สามารถที่จะไปรักใครหรือว่าสนใจใครได้เลยคนคนนี้ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณนะแม้ว่าบางท่านบางคน เขาอาจจะคิดว่าคุณไม่ให้เขาแล้วก็ได้ เขากลัวเหลือเกินเขากลัวว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขา แต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้นะคะเนี่ย ในบางกรณีคือแบบเขาทำไว้หนักมากไงทำไว้กับเพื่อนๆของเราอะจนเขารู้นะว่าการกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอะไม่ได้ง่ายหรืออาจจะไม่ได้โอกาสด้วยซ้ำนะคะแต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้นะ แต่ในกรณีที่บางคนก็อาจจะไม่ได้แบบว่า หนักขนาดนั้นนะคะ เขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขาจะไม่ให้โอกาสเขานะคะนี่คือสิ่งที่ เขาอยากจะบอกคุณนะ แต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้เช่นกัน แล้วก็ณเวลานี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ เขาจะไม่นิ่งเฉยอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ การที่เขานิ่งเฉยหรือว่าการที่เขาแบบพยายามที่จะอยู่กับตัวเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่อึดอัด ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทรมานนะคะ เขาอึดอัดมาก เขาอยากจะบอกว่า คือตอนนี้เขาทนไม่ไหวแล้วนะคะ เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป แบบ ไม่สามารถที่จะกลับมาได้อีกแล้วอะไรประมาณนั้น คือเขากลัวที่จะเสียคนดีๆอย่างคุณไปนะคะ คนที่ใช่ คนที่รักเขา คนที่ดีกับเขา แล้วก็เป็นคนที่เขารักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือตอนนี้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยจะเสียเราไปจริงๆแล้วเหรอ เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะคะ เขานิ่งเฉยหรือว่ารอช้าอีกต่อไปไม่ได้แล้วเนี่ย เขาจะเข้าหาคุณเร็วๆนี้แหละนะ ทีนี้ขอดูนะคะว่า ข้อความเนาะ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง เป็นประโยคข้อความนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณ เสียงหาย เขาบอกว่าเขารักคุณ อยากบอกรัก อยากบอกว่ารักเธอ100,000 ล้านครั้งนะคะ ไม่มีใครที่น่ารักไปกว่าเธออีกแล้วสำหรับฉัน เขาก็คงมีปัญหาหลายๆอย่างที่ต้องจัดการนะคะ ฉันพร้อมที่จะดูแลและถนอมหัวใจของเธอ ฉันจะเป็นคนที่ดีพอกับเธอในสักวัน อะไรอีก ฉันพร้อมแล้วที่จะรักและไปต่อกับรักครั้งนี้ ฉันไม่ยอมแพ้ที่จะรักแม้ว่ามันจะยากแค่ไหน เห็นไหม เขาจะไม่ยอมนะ แต่ว่าการกลับมาของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะ คือเราอาจจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสขึ้นอยู่กับเราจริงๆนะคะ ไม่เคยรักใครมาก่อนนะคะ จนมาเจอคุณ เขาบอกอย่างนี้ เขากลับมาแน่นอน แต่ว่าการที่คุณจะไปต่อหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆนะคะ แต่หนูรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะนิ่งจะเย็นชาแค่ไหน เขาจะทนอีกต่อไปไม่ได้แล้วนะ มันเหมือนกับทนไม่ไหวแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย มันอึดอัดอะค่ะ ความรู้สึกเนี่ยเขามันเกินจะต้านทานจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเข้าหาคุณนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ